น่าจะไซส์โลครับ เวลามันกัดไม่โดนนะครับ เรารู้อยู่แล้ว เซนส์คันอ่ะทุกคันอ่ะอย่างน้อยมันก็ต้องมีสักนิดนึงครับ เซนส์คันมันกระตุกนิดนึงเนี่ยปลากัดโดนแล้วครับ แค่หย่อนสายแล้วก็วัดได้เลยครับอมเข้าไปเลยครับ นี่ Hunter V ห้า ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ยคุดคุด โอ้โหวิ่งน้ำนูนมาเลยครับ มานี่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  น่าจะไซส์โลครับ ช่อนไซส์โลครับ นี่ นี่ครับอมเข้าไปเลยครับ น่าจะประมาณ ประมาณเกือบเกือบโลครับตัวนี้ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ นี่ Hunter V ห้า โอเค ถ่ายรูปครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ผมจะบอกกับมือใหม่ประจำนะครับ ถ้าน้าที่รู้อยู่แล้วก็ดูผ่านๆไปครับเวลามันกัดไม่โดนนะครับ เรารู้อยู่แล้ว เซนส์คันน่ะทุกคันน่ะอย่างน้อยมันก็ต้องมีสักนิดนึงครับ เซนส์คันมันกระตุกนิดนึงเนี่ยปลากัดโดนแล้วครับ ก็แค่หย่อนสายแล้วก็วัดได้เลยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V ห้า ถ่ายรูปครับ ตอนหลังฝนตกอีกครับ นี่ขนาดไม่ได้ส่งนานนะครับ จริงๆอ่ะเหยื่อพวกนี้เหยื่อยางพวกนี้มันไม่ต้องส่งนานหรอกครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V ห้า กับสาย พี อี สอง โคนอตพัดแล้วก็คันที่ผมใช้วันนี้นะก็เป็นคันโกโลเวทแปดสิบหกนะครับ โอเคถ่ายรูปครับ ไม้เดียวพอ เนี่ยครับลักษณะหมายใต้กิ่งไม้ถ่ายไปใต้กิ่งไม้ที่ที่มันล้มอยู่เนี่ยครับ ส่วนมากมันจะมีตัวซ่อนอยู่นะครับก็ลองตีๆดู ส่วนน้าที่รู้อยู่แล้วก็ดูผ่านๆไปครับ เผื่อมือใหม่เขาเข้ามาดูครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V ห้า โอเคถ่ายรูปครับ